ขนาดทั้งหมดก่อน
อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างทั้งหมดนะคะ เป็นอลูมิเนียมสีดำ
นั่นแหละตามนั่นแหละตามตัวเลข ไหนกี่มัน
ชั้นบนก็ทำ เสร็จไปหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ เจ้าของบ้านได้เทสประสิทธิภาพของ ประตูหน้าต่างกันเสียงไปแล้ว ก็โอเค แล้วก็ ทำชั้นล่างต่อค่ะ ถอดผ้าม่านหรือ เตรียมเตรียมรื้อประตูหน้าต่างเก่าออกนะคะ แล้วก็คลุมให้ลูกค้า คลุมเฟอร์นิเจอร์คลุมโต๊ะไว้ รื้อออกทั้งบ้านเลยนะคะ รื้อออกง่ายนะคะ อลูมิเนียม ก็ชั้นล่างทั้งทั้งหมดก็น่าจะไม่เกินประมาณสองชั่วโมงนะคะ น่าจะเสร็จแล้ว ยกบานรื้อบานออก รื้อกันไปทุกชุดแล้วนะคะ ก็เริ่มติดตั้งแล้วเนาะ เพื่อวงกบค่ะ งานก็จะมีแต่งหน้าปูนมีฝุ่นด้วยนะคะ
ถามไปเสร็จแล้วปุ๊บถามถามอ๋อไม่เป็นไร
เริ่มขึ้นวงกบแล้ว
ถอยว่า
จะมีการเก็บเคลียร์พื้นที่ให้ลูกค้าด้วย ดูแลความสะอาดไปด้วย อันนี้ใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะคะ ก็ฝนตกเนาะ ทำงานหน้าฝนก็ทำใจเลยนะคะ
แล้วมันมันติดเขาลง
ก็ขึ้นได้ เกือบครบทุกชุดแล้ว ฝนตก ฝนตกหนักมาประมาณชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้เราทำงานกันหน้าฝน เริ่มเข้าอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์แล้ว ปิดขอบเก็บอ่าขอบซีเมนต์นะคะ ขอบปูนเนาะ ติดขอบด้วยฉากแผ่น ยู พี วี ซี นะคะ ก็วัดทาบกันก่อน แล้วก็พอวัดทาบเสร็จแล้วก็จะทาซิลิโคนนะคะ อันนี้ตั้งเป็นมุมฉากเนาะ อันนี้เซตบานไว้เป็นมุมฉาก เสร็จแล้วนะคะ ทั้งนอกและใน ติดขอบ ช่างก็เก็บรายละเอียด ทำความสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียด กระจกเป็นกระจกสองชั้นนะคะ กระจกกันเสียงเนาะ อันนี้เหลือชุดเดียวนะคะ เก็บขอบ กระจก insulate ค่ะ กระจก double glass ก็จะเป็นกระจกสองแผ่นแบบนี้นะคะ หนาหกมิลลิเมตรแล้วก็หกมิลลิเมตร ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นก๊าซอาร์กอนนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันเสียงรบกวน แล้วก็ป้องกันความร้อนด้วยค่ะ สามารถลดความร้อนเข้าบ้านได้ประหยัดไฟค่าแอร์นะคะ การติดตั้งประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี กระจก insulate กระจกสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบกันเสียงเลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนจากอลูมิเนียมแล้วก็เลือกเป็นบานเปิดทั้งหลัง นี่ค่ะ จะมียางรอบบานนี้นะคะ เหมือนรถยนต์แน่นกระชับเวลาเราปิดเปิดปิด แล้วก็ป้องกันเสียงเข้าบ้านได้ดี ดีมากนะคะ ดีกว่าบานเลื่อน งานภายในเราเนาะ ทั้งชั้นก็ใช้เวลารื้อและติดตั้ง แล้วก็เก็บรายละเอียดก็คือสองวันนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็วันนี้ วันนี้ก็เสร็จแล้ว เอาละก็ดูงานทั้งหลังกันนะคะ ทั้งชั้นเนาะ ชั้นบนทำเสร็จไปหลายเดือนแล้ว อันนี้ลูกค้าทำเพิ่ม ประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี กระจก insulate หรือว่ากระจกสองชั้น แก้ปัญหา เสียงรบกวนนะคะ ช่วยลดแล้วก็ป้องกันเสียงรบกวน นี่เลย ก็เลือกเป็นสเปคบานเปิดทั้งหลังนะคะ แล้วก็ใช้เลือกเป็นบานเปิดที่เป็นบานเปิดเดี่ยวที่เหลือเป็นบานตาย เปิดได้อันนี้ก็เป็นบานตายไป จากการรื้ออลูมิเนียมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น ยู พี วี ซี ทั้งหลังนะคะ นี่เสร็จแล้ววันนี้วันมาเก็บงานเก็บรายละเอียด แล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วย โอเค ทั้งชั้นนะคะทั้งชั้น ก็ตรงนี้ก็แคบหน่อยก็ถ่ายให้ดู อ่า นี่ค่ะ งานเราก็ใส่ใจในการ ติดตั้งนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียด สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ บริษัท LMK UPVC สองศูนย์สองศูนย์ จำกัด รับผลิตและติดตั้งประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี ทั่วประเทศค่ะ งานเล็กงานใหญ่ไปหมดนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หรือว่าจะ ติดต่อมาทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ไลน์ Official รอบนี้เป็นงานทำชั้นล่างนะคะ ชั้นบนก็ ทำไปหลายเดือนแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็เทสแล้วว่า โอเค สามารถช่วย ลดเสียงป้องกันเสียงรบกวนได้ก็เลย ให้ทำเพิ่มชั้นล่าง จากงานรื้ออลูมิเนียมออกไป ละแวกนี้เป็นสวนอาหารนะคะ กลางคืนจะมีเสียงดัง เสียงดนตรี เสียงอะไรเงี้ยเยอะ